สวัสดีครับผม ทำคลิปตอนกลางคืนนะครับ ผมถ่ายทำ มักจะ เลิกงานกลับมานะบางวันก็ อย่างเมื่อคืนวานก็ มาถึง5 ทุ่มกว่าเที่ยงคืนนะก็ถ่ายทำ นะครับ อันนี้ก็3 ทุ่มนะ3 ทุ่มกว่า <coughs> โปรยหวานธรรมะไปนะ หวานเป็นธรรมทานหวานกระจายออกไปตรงนี้ใครเห็นไม่เห็นผมไม่รู้เรื่องด้วยหรอกครับแล้วแต่ระบบของYouTube เขานะ ที่แน่เขา ไม่เด้งให้ใครเห็นง่ายๆหรอกครับ นะสำหรับช่องผมนะเพราะว่ามันกวนตีนนะ สไตล์ผมมันกวนตีนนะ ช่อง YouTube คงหมั่นไส้มั้ง นะอาจจะเป็นอย่างนั้นผมก็ไม่รู้นะอีกอย่างก็ตรงนี้เป็นธรรมแท้นะครับการที่คนจะได้เข้ามาเจอไม่ใช่เรื่องง่าย มันมีคนกลุ่มเล็กๆนิดเดียว นะ ที่จะเข้ามาเปิดรับเอาแค่นั้นแหละ นะครับ คือคนไม่อยากหลงแล้วนั่นแหละ เขาจะเข้ามาเจอผม นะครับ เขาจะตอบโจทย์ นะว่าตรงนี้แหละของแท้ของใช่ นะครับคนเหล่านั้นเขาจะได้เจอท่านอาจารย์วิทย์ นะครับ ต้องเจอจากใจนะครับถ้าเจอนี่ไม่ใช่เจอด้วยตา แล้วก็ปฏิฆะไปหาทางอื่นต่อ อันนั้นก็คือไปหาก็ไปต่อไปต่อไงไปเกิดนั่นแหละ การหาก็คือการเกิดนั่นแหละครับ การหยุดหานั่นแหละถึงจะไม่เกิด ถึงจะดับได้แต่ไปคิดเอาไม่ได้ว่าหยุด หยุดสร้างกรรมอย่างนี้ก็ไปคิดเอาไม่ได้มันคิดเอาไม่ได้ มันต้องรู้สึกเบื่อหน่ายคลายกำหนัดนะครับ เบื่อในตัวของมันเองนั่นแหละ เมื่อมันเป็นปัญญานั่นแหละมันถึงจะเบื่อ เมื่อมันเดินมากมาโดยสมบูรณ์แบบนั่นแหละมันถึงจะเบื่อ แต่ในเมื่อครูบาอาจารย์ทุกที่ไม่มีใครกล้ายอมรับมรรคของพระพุทธเจ้านะครับ ก็ไม่มีทางเบื่อคุณก็จะหาอยู่งั้นแหละนะ คุณก็จะออกมาพ่นมาสอนอยู่งั้นแหละ ถามว่าผิดไหมออกมาสอนไม่ผิดหรอกครับ แต่ถ้าคุณสามารถสอนคนในสัมมาทิฏฐิ นั่นแหละคุณก็จะอาจจะมีการ หลุดพ้นได้นะครับ วันหนึ่งคุณอาจจะถึงที่สุดก็ได้ แต่คุณไม่ยอมรับมรรคของพระพุทธเจ้านี่สิ คุณไปยอมรับแต่อะไรพูดผีปีศาจพูดผีวิญญาณเทวดายักษ์มารพรหม คุณเอามาสอนคนก็เอามาสอนสิ่งเหล่านั้นอีก เพราะคุณเชื่อว่ามันมีไง คุณก็ว่าคุณไปเห็นมาใช่ไหมล่ะก็คุณสร้างขึ้นเองทั้งนั้นเลยนะ มโนนะ ตัวมโนของคุณล่ะมันสร้างเองก็หลงเอง พอหลงมันก็ติดอยู่ในโลกของวิญญาณหมดไงที่คุณพากันเอามาสอนเอามาเล่าอวดคนว่าคุณเคยถอดจิตถอดกายที่ไปนรกสวรรค์อะไรพวกนั้นแหละนะ เหมือนเณรคำนั่นแหละครับเหมือนหลวงพ่อธรรมชโยหลวงปู่สดอะไรพวกนั้นหลวงพ่อฤาษีลงดำอะไรพวกนั้นนะหลวงพ่อสิ้นโลกพระตะวันพระชัยวัฒน์อะไรพวกนั้นน่ะหลงหมดเลยครับ นั่นแหละตัวนั้นแหละคุณจะทำลายมันยังไง ที่คุณเคยไปท่องเที่ยวนรกสวรรค์อะไรของคุณอ่ะ ที่คุณบอกว่า คุณมีฤทธิ์ คุณมีฌาน คือคุณเป็นผู้วิเศษอ่ะ ที่คุณเอามาอวดคนน่ะ นั่นแหละคุณจะทำลายยังไง คุณจะจบตัวนั้นยังไง คุณก็เอามาทรงไว้กับลม มาเดินวิปัสสนึกวิปัสสนา มันไม่ใช่แบบนั้น วิปัสสนาตรงนี้เป็นเอง งงไหม ปัญญาเป็นเอง ไม่มีผู้ไปกระทำพิจารณานี่เป็นเอง มันเกิดจากประสบการณ์ชีวิตนะ รอบด้านของแต่ละคนนั่นแหละ มันก็มีอยู่กับทุกคนแหละบนโลกใบนี้นะบททดสอบชีวิตอะไรต่างๆนะ การเรียนรู้การศึกษาตรงนี้มันต้องเป็นเองจากตรงนั้นนะครับ มันต้องเห็นอะไรบางอย่างขึ้นมาเอง อ๋อขึ้นมาแบบนี้นะ มันถึงจะทวนเห็นตัวเอง เขาเรียกว่าญาณนะ นั่นแหละ ญาณทวนเห็นตัวเองตรงนั้นแหละจึงเป็นวิปัสสนาญาณ ไม่ใช่ไปนึกคิดเอาอยู่ในลมหายใจแบบนั้น หลงหมดนั่นแหละเพราะคุณนะ คิดตามเขามาไงคิดหาคิดเอา ไม่ใช่แบบนั้น มันมีสิ่งแทรกแซงการกระทำ ของความคิดนั้น ทั้งที่ความคิดเป็นธรรมดาเป็นธรรมชาติ มีไม่ใช่ไม่มี แต่ผู้คุณหลงยึดเอาไง นั่นแหละหลงยึดเอาก็ฟุ้งซ่านไง ฟุ้งซ่านก็อยากรู้ไปอีกอยากได้ไปอีกไม่จบไม่สิ้น พอทุกข์รู้สึกเบื่อใช่ไหมล่ะ ก็หาที่ทรงอีก เอามาทรงไว้กับกายกายลม กายลมหายใจเห็นไหม แล้วคุณจะจบตัวจบตนยังไง นั่นแหละ ตัวที่เอามาทรงไว้น่ะนั่นแหละตัวนั่นแหละคุณจะทำลายยังไง ตัวที่พวกท่านบอกว่าเคยถอดจิตได้นะตัวนั้นแหละ แล้วกลางคืนตอนหลับเป็นยังไงพวกท่านก็ออกไป รอนแรม เร่ร่อนออกไปอีกตลับนะ พอตื่นขึ้นมาก็มาดูลมอีกก็เป็นซะอย่างนั้น ส่วนไอ้พวกเรื่องไม่มีเรื่องแบบนี้ก็ฟังเขา มโนตามเขาโอ้อยากได้ เขาเล่านู่นเล่านี่ ก็อยากมีอยากเป็นเหมือนเขาทีนี้ เขาก็เอาความจำมาเล่า จำได้จากสภาวะตัวเองนี่แหละ เพราะอะไรมโนจากเขามาทั้งนั้นไงเชื่อตามกันมา งมงาย พอกราบไหว้ พวกท่านกราบไหว้พวกท่านก็ไม่ได้กราบไหว้พระพุทธเจ้าแค่พระองค์เดียว คุณก็ยกมาหมดเลยพวกนี้ ไปศรัทธาเอาหมดอ่ะ ผีสางเทวดา นู่น พรหมเอามาหมดเอามารวมอยู่ในพระพุทธศาสนาหมดเลยของเหล่านั้น เป็นของข้างนอกทั้งนั้นเลย เทวดามันก็เกิดแก่ใจคุณนี่แหละข้างในตัวเองนี่แหละ นะ สวรรค์นะ สวรรค์ในอกนรกในใจนะ ก็ไม่มีใครเห็นตรงนี้นะ ตรงนี้เคยได้ยินกันมาทุกคนนะผมว่าตั้งแต่เด็กๆนะ แต่พวกท่านก็ไม่รู้จัก กับปฏิเสธ กับอยากไปเห็นไอ้สวรรค์ บ้าบอคอแตกที่เขามโนขึ้นนะโอ้ยบ้าบอ นะ อยากไปอยู่ตรงนั้นอยากไปได้นิพพานตรงนั้น หาว่านิพพานเป็นชั้นใดชั้นหนึ่งว่างั้นเถอะ พวกคุณเนี่ยมัน สอนยากสอนเย็นนะ เป่าปีใส่อะไร เป่าปีใส่หูควาย ประมาณนั้นอ่ะ ผมก็ไม่ได้อยากมาเหนื่อยนะ มาทำหน้าที่แค่นั้นแหละหว่านกระจายธรรมะแนวกวนตีนกวนตีนของผมนี่แหละนะ แต่ผมเห็นการกระทำตัวเองไง การกระทำบาป พูดออกมานี่บาปทุกคำแหละ เหมือนพวกท่านด่าผมนั่นแหละว่าบาปก็ถูกตามนั่นแหละ พูดออกมาในบาปทุกคำแล้ว แต่ผมเห็นการกระทำ นะ ผมก็สนองไง สนองผลแห่งกรรมนั้นโดนเขาด่าคืน โดนเขาด่าคืนก็แล้วไปเพราะเราเห็นการกระทำ เราเห็นผลของมันเห็นทันการกระทำและผลของมันที่จะได้รับมันคืออะไร เราเห็นแบบนี้นะ นี่แหละคือเห็น มันจึงวางเฉยไปไง แต่เราเห็นผัสสะในลักษณะที่เป็น เขาน่าสงสารเขาเดือดร้อนอะไรเราก็ช่วยเหลือนะ ด้วยความเมตตา ก็เหมือนเอาธรรมะมาให้นี่แหละก็เมตตานี่แหละครับ ให้พวกท่านเห็น เอาธรรมะมาให้ ไม่ได้ให้ปฏิฆะ ปฏิฆะก็ไปเกิดไง ใครจะไปว่าอะไรล่ะ ไม่ได้ว่าอะไร หลงแล้วหลงเลยก็หลงไป แต่แค่มาเตือนมันนาน มันไม่มีวันจบสิ้นนะครับ เพราะมันไม่เคยตายไอ้ตัวนี้ มันวนเวียนอยู่งั้นแหละนะ พอไม่ได้เป็นมนุษย์มันก็หลงอีกทีนี้ ครูบาอาจารย์โง่เง่าเต่าตุ่นตั้งหลายพาหลงมันก็หลง หลงตามกันไปหมดนะ พอมีคนหนึ่งมาฉุดช่วย มาบอกว่าพวกท่านหลงนะ คือท่านอาจารย์วิทย์ออิสระนะครับ นั่นแหละ <laughs> พวกท่านก็ปฏิเสธว่าเป็นฆราวาส แม้แต่ฆราวาสด้วยกัน ก็ปฏิเสธท่านอาจารย์วิทย์ ว่าท่านอาจารย์วิทย์เป็นฆราวาส แต่แต่งตัวไม่ดี ก็เป็นซะอย่างนั้นอ่ะ ออกมาก็ผิดแปลกชาวเมืองเขา ใส่ชุดสีดำ ใช่ไหมล่ะ ก็เป็นซะอย่างนั้น แบ่งแยกสีเสื้อแหละพวกคุณนะ ไม่พ้นศีลปตปามาสนะ อยู่ในสังโยชน์ก็อยู่ทั้งหมดแหละ แต่มันเนียน มันละเอียด เป็นธรรมที่ละเอียดเข้าละเอียดเข้า พวกท่านก็ติดความละเอียดนั้น ยิ่งยาวนาน ยิ่งเนิ่นช้านะครับ ยิ่งฟัง ยิ่งคิดตาม ยิ่งเกาะเกี่ยว ธรรมะ ภาษาธรรม ไปเรื่อยๆ ยิ่งหา ยิ่งหา มันจะละเอียดเข้านะครับ มันจะนานเข้านานเข้า นะ ผมจะบอกให้ ถึงพวกท่านจะบอกทุกข์เบาบาง ก็ช่าง แต่มันเที่ยงไหมครับ นะ เมื่อมีเหตุปัจจัย มันไม่เที่ยง แต่พวกท่านก็พยายามจะทำให้เที่ยง พยายามจะหลีกเลี่ยงผัสสะที่มันรุนแรงใช่ไหมล่ะ เพราะพวกท่านกลัว กลัวทุกข์ ใช่ไหมล่ะ ก็หนีออกหาที่วิเวกกันทีนี้นะ หนีไปรวมก๊กรวมแก๊งกันนะ ออกมาพูดมาสอนกัน ไม่ได้บอกว่าไม่ให้สอน สอนได้หมดทุกคนแหละธรรมะ แต่ถ้าสอนมาสิ่งที่เป็นคุณงามความดี สิ่งที่เป็นสัมมาทิฏฐินั่นแหละ ในสัมมามรรคมีองค์ 8 ของพระเจ้าน่ะ จะดีมากนะครับ ไม่ใช่สอนเขาแบบนั้น ยกแต่เรื่องภูตผีสางเทวดามา มาสอนเขา เขาก็เชื่อ เขาก็งมงาย เขาก็ยึดเอา เขาก็สร้างเอาไง ก็นึกว่ามันมีอยู่จริง มันก็มี ไม่ใช่ไม่มี แต่ไม่ใช่ไปเห็น นะถ้าไปเห็นนี่หลงนะครับ เป็นบ้าเลยนะ ผมจะบอกให้หลงวิปลาสแต่มันวิปลาสทาง เขาเรียกวิปลาสทางธรรมะนะ ตกสู่ภพของภูตผีวิญญาณนะครับ สูงสุดก็นิพพานจิตนั่นแหละ นิพพานจิตนี่ก็ยังว่าบ้า ก็ถือว่าบ้าอยู่นะ ทำไมกลับมาใช้ชีวิตปกติ เหมือนคนธรรมดาคนปกติคนนึงนี่เขาเรียกว่าสามัญนะครับ มันต้องถอยมากลับคืนลงมาสู่สามัญนะ แบบนั้นมันเป็นอัตตาเหนือชาวบ้านชาวเมืองเขา นะไม่รู้สึกละอายใจแล้วครับ คนไปกราบไหว้ แล้วคุณก็เทศสอนเขาเรื่องทำบุญทำทาน สร้างโบสถ์สร้างวิหารสร้างศาลา ไว้ปฏิบัติธรรมไว้เดินจงกรมไว้นั่งสมาธินี่คุณไม่ละอายเหรอครับ เวลาคุณได้เงินจากเขา มาเป็นล้านล้าน วิหารหลังหนึ่งเป็นล้านนะ คุณละอายไหม ลาภสักการะที่เขานำมาบูชา โดยที่ตัวเองนะ ไม่ได้เห็นแจ้ง แต่ไปหลอกเขา จะพาเขาจบภพชาติ แต่ตัวเองยังไม่จบ ยังไม่ดับนั่นแหละครับ พวกท่านอธิบายไอ้ตอนดับไม่ได้หรอกว่ามันดับยังไง นะพระพุทธเจ้าพระองค์ดับยังไงพวกท่านก็ไม่รู้เรื่องนะ จะรู้เรื่องได้ไง พวกท่านยังไม่ดับ นะต้องดับดุน มันถึงจะเป็นปัญญาทวนรอบและเห็นแจ้งทุกอย่าง เขาถึงเรียกว่าเงียบนิ่งเป็นใบ้ ไปไม่ออกมาสอนใคร แต่สอนได้ไหมสอนได้เหมือนเดิม แต่ รอบรันของปัญญาญาณอ่ะ มันไม่เพียงพอที่จะสอนใครหรอกครับเพราะ ไม่ได้ปรารถนาถึงขั้นจะมาสอนคน แต่มาคิดเอาไม่ได้นะถ้ามาคิดเอาชาตินี้เนี่ย คุณเป็นบ้านะครับเหมือนพระไร้นามนะ นั่นแหละ อาตมาอธิษฐานจิตกับพระพุทธเจ้ามา อยู่ดีมาคิดเอาแบบนั้น มาคิดเอาแบบนั้นก็เห็นไหมอยากสอนเป็นไงนะ สอนก็ไปหนึ่งคนละเรื่องหนึ่ง บ้าบอคอแตก ธรรมะก็เก็บเกี่ยวมาหมดอ่ะ กอบตรงนั้นคนนี้มาปฏิปต่อโอ้เต็มไปหมด ก็เป็นอย่างนั้นแหละครับ พวกท่านก็ไม่ต่างจากพระไร้นามหรอกแต่ละที่แต่ละครูบาอาจารย์นะ แต่ละสำนัก ติดตัวนี้หมดเลยนะ กิเลสวิปัสสนูนี่แหละ นั่นแหละมันไป นึกมาได้หามาได้ไปคิดเอามาได้นั่นแหละเขาเรียกว่าวิปัสสนึก นะ ตรงนี้มันเป็นเองของผมนะมันเป็นเองนะครับ ทางเดินมานี่เป็นเองทั้งนั้น ถึงมาพูดได้ ถึงมากล้าชน นะครับ ถึงมากล้าตอบคำถาม นะ ตอบคำถามพวกท่านได้หมดละนะ แต่ผมถามคืนนี่นะ พวกท่านจะตอบยังไง เห็นไอ้พี่หงมันบอกว่าอาจารย์หงอะนะ พี่หงแกบอกว่า ถามได้ทุกคำถามในจักรวาลใช่ไหม ถ้าเจอผมเนี่ยแกจะตอบยังไงวะ ก็เขาถามแต่เรื่องเปลือกๆนะที่คุณไลฟ์สดนะ <laughs> พี่หงนั่นก็หลงอยู่ ก็ไม่ว่ากันถ้าพร้อมจะหลงไปก็ไม่เป็นไร นะ ตรงนี้พาคนมาหมดหลงนะครับ นะ เฉพาะคนปรารถนานะผมย้ำนะถ้าไม่ได้ปรารถนามาจบก็ไป ไปทางไหนก็ไปครับ ไม่ต้องมาฟังหรือว่า ไม่ต้องมาอะไรทั้งสิ้นนะครับ ผู้ปรารถนามาดีแล้ว ย่อมจะมาเจอ ผู้ที่เขาบอก นะผมจะบอกให้ ผมชี้ทางไปหาท่านอาจารย์วิทย์ ทุกคนนะครับ ตั้งแต่ อดีตยันปัจจุบัน ที่ผมกระจ่างนั่นแหละผมก็ทำอยู่แบบนี้นะ ตั้งแต่2 ปีก่อน ตั้งแต่ยังไม่ทำช่องนู้น ใครโทรมาคุยผมก็ ชี้ไปที่ท่านอาจารย์วิทย์คนเดียวนะ นั่นแหละ แต่คนอื่นก็อาจจะไม่ใช่นะผู้ที่เคยเข้ามาสอนธรรมะช่วยท่านอาจารย์วิทย์คนเหล่านั้นมัน ไม่ยอมชี้ไปหาท่านอาจารย์วิทย์ สักคนเลย เพราะว่าเขาหลงนะครับ เขานึกว่าเขาเก่ง นะสุดท้ายเป็นไงไปหาต่อ เป็นไงเป็นบ้าเลยทีนี้ ที่เห็นกันนะ ไม่ต้องเอ่ยชื่อบ่อยหรอกนะ เป็นอย่างนั้นแหละครับอาการบ้าอาการวิปลาส ไม่ได้ว่าบ้าแบบแก้เสื้อแก้ผ้าวิ่งเหมือนนางปัจจาราไม่ใช่บ้าแบบนั้น นะแต่มันบ้าตกสู่โลกของมโนวิญญาณนะครับมันจะเป็นแบบนั้นแหละ นะมันจะอยู่ไม่เป็นสุขเลยคนพวกนี้นะ วันๆมันใช้ชีวิตปกติไม่ได้ นั่นแหละ แต่ตอนเป็นปกติแล้วมันมีไหมมันมี แต่มันไม่เห็นน่ะนะ มันฟุ้งซ่านเขาเรียก ความฟุ้งซ่านกับมานะไงหาไปอีกอ่ะนั่นแหละอยากรู้ นั่นแหละมันก็เลย มันจะเอามรรคที่ไหนล่ะมาเพาะบ่มมาขัดเกลาตัวเองก็หลงไปแล้วอ่ะ นั่นแหละ คนพวกนี้มัน ผมไม่รู้มันเคยเสียสละออกบ้างหรือเปล่านะชีวิตมันนะ เหมือนผมบ้างหรือเปล่า ผมเสียสละออกจนหมดนะครับจนไม่เหลือหรอทั้งชีวิตเลย เป็นแบบนี้คือธรรมชาติกำหนดมาไม่ให้เราหลงเหลืออะไรไว้เลยอ่ะนะ จนวันหนึ่งถึงพลิก นั่นแหละ พลิกก็ได้ประสบการณ์ชีวิตต่างๆนานาน่ะ เป็นบททดสอบให้เราเดินมรรค นะ จนแจ้งกระจ่างปางและบวกกับการฟังธรรมแท้ จากท่านอาจารย์วิทย์น่ะที่ท่านบอกนะ ไปหาท่านท่านก็บอกโอ้เป็นแบบนี้ท่านจะรู้สภาวะธรรมของผมที่เดินผ่านมาหมดเลย ท่านจะเห็นหมดนะครับ และท่านเห็นทุกคนนะ ในโลกใบนี้นะ ท่านสว่างขนาดนั้นแต่พวกท่านจะไปรู้อะไร มันยังไม่เป็นรวมเป็นหนึ่งอ่ะ รวมเป็นหนึ่งตถตาตถาคตนั่นแหละคุณต้องเห็นตรงนี้ คุณถึงจะเห็น พระพุทธเจ้านะ ว่าพระองค์ สำเร็จอะไรกันแน่คุณจะเห็น นะ ไม่ใช่แบบพวกท่านพูดเลยต้องเทวดาพระอินทร์อย่างนั้นอย่างนี้ บ่อน้ำของพระอินทร์บ่อน้ำพระอินทร์บ้าอะไรบ่อน้ำก็บ่อน้ำล่ะ เขามีไว้กินไว้ใช้ ผมไม่สนใจหรอกไอ้พระอินทร์หรือพระพรหมไอ้ เวสสุวรรณบ้าบอคอแตกอะไรพวกกัน สร้างเองหลงเอง ไปจับลากคอมันดิ เป็นยังไงพระอินทร์เนี่ย พวกท่านทั้งหลายนะ โง่เง่าเต่าตุ่นกันอยู่ได้อุตส่าห์ความจริงมาบอก ก็หลงอยู่นั่นแหละ ปากบอกศรัทธาพระพุทธเจ้าศรัทธาพระพุทธเจ้าเห็นพูดกันทุกคน พูดธรรมะไปมาก็ไปเรื่องผีสางอีก ไปศรัทธาผีสางอีกโอ้ ศรัทธาบ้าบอคอแตกอะไรของอย่างนั้น นะ หลงนะหลงอยู่นะพวกท่านทั้งหลาย ทุกที่ทุกสำนัก นะครับ ไม่ใช่สำนักใดสำนักหนึ่งมันหลงหมดอ่ะ นะผมจะบอกให้นะครับมีที่นี่ที่เดียวเท่านั้นนะ ผมก็อยู่ที่นี่แหละครับ ผมอยู่กับท่านอาจารย์วิทย์นี่แหละ แต่อยู่คนละที่ แต่อยู่ที่เดียวกัน งงไหม คืออยู่ที่พระพุทธเจ้านี่แหละโอเคครับ สวัสดีครับผม